ตัวตัวใหญ่มีคนมาเล่นด้วยไหมครับพี่
นะ
มีคนมาเล่นด้วยไหมครับที่นี่
อะไรนะครับ
ตรงนี้มีคนมาเล่นด้วยไหมครับ
มันไม่มีใครกล้ามากับเซนจูดิ
เย็ดโด
เงียบจ้อยแหละ
มึงแอคจ้าเย็ดโด ของจริงของจริง
ก็ได้อัน
ผมผมอยู่คิงครับผมอยู่คิง
แจ็คคิง
ปืนค้างเชี่ย
อะไรนะพี่
กดกดกด
ไปไหนนะ
ยิงอีกทีนึงครับพี่
ได้แล้วได้แล้วครับขอบคุณครับ
ชุบชุบ airdrop นี้เอาชุบ airdrop ธรรมดาเลยว่าชุบ airdrop สองสาม
บาร์บี้ไปกับไปกับหมอใหม่ก็ได้นะ
ธรรมดา
ไปไปไปดูก่อนอะไปบอกเขาก่อน
ฮัลโหลไอ้ดอบไอ้ดอบ
เออเกมไปกับใครอะเกม
ตึงจัด
จริงๆมาคนเดียวก็ได้ครับเกมทำได้ครับ
ตึงจัดเย็ดโดตึง
อย่าแผ่วอย่าแผ่วคนอื่นแผ่วได้
อยู่คิงใช่ไหม
ผมผมต้องไปไหม
ใช่ครับเซนจูนี่ปืนเยอะจัดเลยป่ะครับใช่ไหมเอ้ยผิดผิดโทษมีมีปืนเยอะครับทำไมมีปืนเยอะจังเลยฟาร์มแบบฟาร์มทั้งวันเลยครับ
ครับฟาร์มกันทั้งวันเลย
มันตียากไหมครับที่นี่
ปืนปืนตีไม่ยากครับ แต่มันแพงเฉย
มันตี
ผมซวย
ประมาณ
น้องในแก๊งสามสิบกลางๆเฉลี่ยแล้วนะ
ไม่เคลียร์เลยอะ
ผมห้าสิบบางคนก็ไม่ถึงสิบ
ไม่เห็นกดเคสมาเลยจริง
ยังตีกันอยู่
แต่ผมซวย
ๆโอเค
ชุดละเท่าไหร่ล่ะครับ
ถูกแล้วแรกๆล้านห้าเดี๋ยวนี้มันใบเอห้าหมื่นแล้ว
ใครไปควีนเนี่ย
แล้วก็มาขายไปเป็นแสนแล้วครับ
ใช่ครับเมื่อก่อนใบเอแสนห้าตอนนี้มันเหลือห้าหมื่นแล้ว
โอ้โห
ใช่ใช่
แล้วแล้วเคยหายไหม
ไหนรายงานตัวไหนครับ
ยังไม่เคยเลยครับ มันไม่มีใครเอาลงอ่ะดิ
อ๋อยังได้อยู่มานานยังครับที่นี่
จะปีหนึ่งแล้วครับ
ก็คือคนตลอดเลย
น่าจะ ไม่มีพี่ชมไปก็ได้
ก็มันมันก็มีแผ่วก็ต้องหามาแทนไง
อ๋อ
เห็นใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวมึงก็หายครับ เดี๋ยวมึงเจอกู
นี่อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย
อ๋อ ยังไม่มีแก๊งครับผมมาเป็นหมอ แต่ว่าจะออกแล้วครับผมมาทำงานเดือนหนึ่งแล้วไง
งั้นบาบาร์บี้ไปลูกควีนเลยก็ได้บาร์บี้บาร์บี้ไปควีนให้พี่หน่อย
มึงอย่ามาแอคไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งไอ้สัตว์เขาได้ว่าไอ้น้อง แล้วแล้วคิงไซกับกับเซนจูนี่ใครใครไหวครับ
อะไรครับ
คิงไซกับเซนจูใครไหว
คิงไซส์ดิครับรออะไร
ใช่ครับ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
The Boss Casey อ่ะ The Boss Casey เขาบารมียิ่งใหญ่
ไม่ใช่ดิ
แต่ตอนนี้เขาเป็นสภาแล้ว
เขาไม่ได้เป็นแล้ว
อืมแล้วเราต้องเราเราอย่างนี้ยังไหวอยู่ไหมครับหมายถึงว่ายังยังลองไหมกล้าลอง
ไหวชิวครับไหวชิว
คุณวิว
ทำไมอ่ะมันเป็นไรเหรอครับมันดูแบบมันดูมีอะไรนะครับเนี่ยคำพูดคำจา
มีอะไรยังไงครับ
มันดูแบบ
ไหวไหวไหว
นะครับ
ตอนนี้ไหวแล้วเมื่อก่อนไม่ไหว
แหลมโคตร
เอาดีๆนะครับเอาดีๆ
ถังทองไม่ไม่ไม่มันแหลมฮะ
แหลมอะไรวะ
เอาดี
ก็เล่นได้ก็เล่นได้แต่เราไม่หาเรื่องเขาแต่ว่าแต่เขามาหาเรื่องเรา
ก็คือพอๆกันเหรอครับตอนนี้ใช่ไหมหมายถึงว่าไฟหรือว่าการอุ้มการลาก
ผมน่าจะนำนะตอนเนี้ย
ไม่ชัวร์ครับยังไม่เคยลอง
ลองล่าสุดปีปีที่แล้วหรือเปล่า
ไม่ไม่เคยตีกันครับ
ใช่เหรอ
เคยเคยได้โดนลุม
เคยแต่โดนลุม
อ๋อ คิดว่าจะลองไหมครับ
มันไม่อยากหาตีนเข้าแก๊งกันดิ
โอ้ย
ถ้าถ้าเขาไม่ไม่ไม่มาแหลม
ไม่มีแล้วใครกล้า
แล้วแล้วแล้วเซจูไม่มีแล้วใครจะเอาอ่ะ
น้ำพันท้าย
ก็ต้องรอ
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเจอ
เอ้ามาแล้ว
หมอหมอขึ้นนะหมอขึ้น
กูไม่ได้เอากระสุนมา กระเป๋าหนึ่งห้า ด่วน
เฮ้ยมึงควักปืนนี้ก่อนเลย
รอผมเลยผมมือปืนใหม่